วันนี้ช่างน้อยช่างใหญ่ชอบใจ ยิ่งคนที่กำลังคิดจะสร้างบ้านหรือเจ้าของโครงการ มั่นใจในมาตรฐานสินค้า ถ้ามาใช้บริการที่เมืองวัสดุ เมืองวัสดุ ศูนย์บริการและจำหน่ายสินค้าวัสดุก่อสร้างครบวงจร สินค้ามาตรฐานของ SCG คอตโต้หลังคาเหล็กไลออน สวยทนติดตั้งง่าย ประตูม้วนบานเลื่อนบานสวิง ตะแกรงไวเม็ดเหล็กคานไวแฟรงและสุขภัณฑ์ห้องน้ำกระเบื้องปูพื้นมุงหลังคา สีทาบ้าน พร้อมวัสดุก่อสร้างอย่างอื่นครบวงจร คิดจะสร้างบ้านคิดถึงเรา เมืองวัสดุ 208 หมู่ 9 ตำบลหนองกินเพล อำเภอวารินชำราบ จังหวัดอุบลราชธานี เมืองวัสดุหาง่ายๆ ตั้งอยู่ติดถนนสายวารินศรีสะเกษโทร 045 208 500
ต้องตากแดดทำไม ไกลก็ไกล จ่ายใกล้ ๆ ที่นี่ True Big Buy ชยางกูล Big Buy รับชำระฟรีสำหรับค่าโทรศัพท์ True Move True Online และ True Vision และพิเศษสุด ค่าน้ำค่าไฟ โทรศัพท์ TOT บัตรเครดิต KTC UOB BBA EON Easy Buy ประกันภัย ประกันชีวิต และอื่น ๆ แค่บิลละ 5 บาท ต้องตากแดดทำไม ไกลก็ไกล จ่ายใกล้ ๆ ที่นี่ True Big Buy ชยางกูล
ปั๊มบางจากแจ้งสนิท ปั๊มน้ำมันครบวงจร พลังงานสะอาดที่ยั่งยืน ประสิทธิภาพเหนือกว่าด้วยน้ำมันตัวใหม่ไฮดีเซล น้ำมันประสิทธิภาพสูง ราคาเบา สะดวกสบายด้วยร้านมินิมาร์ทสะดวกซื้อ ร้านกาแฟอินทนิน ที่มีกลิ่นหอมละมุนละไม รสชาตินิ่มนวล ด้วยสูตรเฉพาะของอินทนิน ร้านคาแคร์ที่พิเศษด้วยระบบเคลือบสีฟิล์มแก้วแท้ๆ จากแม็กไกวส์ปั๊มบางจากแจ้งสนิท ปั๊มน้ำมันครบวงจร พลังงานสะอาดที่ยั่งยืน ตั้งอยู่ถนนแจ้งสนิท ใกล้โรงพยาบาลพระศรีมหาโพธิ์เปิดบริการตลอด 24 ชั่วโมง
ปีใหม่นี้มาร่วมกันหยุดความสูญเสีย และเปลี่ยนให้เป็นความปลอดภัย ด้วยวินัยและน้ำใจของทุกคน
ปีใหม่นี้ขับรถดีๆนะครับ
ค่ะตอนนี้ท่านหัวหน้าเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่ายอดโดมนะคะท่านปราโมทราตรีอยู่ในสายแล้วนะคะสวัสดีค่ะหัวหน้าคะ
ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะเอ๊ะโครงการที่จะปล่อยจระเข้เนี่ยมันมีความเป็นมายังไงคะหัวหน้าคะ
ครับ มีความเป็นมาเป็นไปยังไงฮะ
อ๋อโครงการนี้เริ่มต้นจากเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าเรานี่แหละครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
เรา ได้ตรวจสอบข้อมูลในพื้นที่ของเขตยอดโดมเราครับว่า ในพื้นที่ที่เหนือขึ้นไปทางด้าน บาง ป่าอ้อนะครับ มีประวัติพบว่ามีการพบจระเข้อยู่ในพื้นที่นะ
อืม
อืม
ครับ
ค่ะ
ก็ได้หนังมาไว้ที่ยอดโดมหนังจระเข้หนังหนึ่งนะครับ
ครับ
ก็เริ่มต้นการศึกษาสำรวจนะครับว่า ในพื้นที่ของยอดโดมเรามีจระเข้ จริงๆกี่ตัวนะครับ
ครับ
ครับ
โอ้แล้วชาวบ้านตอนนี้รู้สึกว่าเขาจะประท้วงค่อนข้างจะร้องเรียนไปทุกแห่งเลยนะฮะเพราะว่าด้วยความกลัวตรงนี้ฮะหัวหน้าฮะ
กลัว ค่ะ
ครับผมครับ แล้วต่อมาผมก็เห็นว่าในพื้นที่คือบ้านแค่ดอนเนี่ยเป็นบ้านที่มีชื่อว่าจระเข้เผือกนะครับ
อืมค่ะใช่
ก็เลยไปสืบค้นประวัติข้อมูลบ้านแค่ดอนสอบถามชาวบ้านว่าที่บ้านแค่ดอนนี้มีจระเข้จริงๆหรือเปล่าในอดีตนะครับบอกว่ามีนะครับแต่ว่าในพื้นที่ปัจจุบันก็ยังมีอยู่เขาก็รู้ชาวบ้านก็รู้อยู่นะครับผมก็เลยว่างั้น ที่นี่เขานับถือจนเป็นศาลปู่เจ้าบ้านแค่ดอนนะครับ
ค่ะ
ผมก็เลยบอกว่าผมวันนั้นก็
ครับ
ตอนที่ให้เจ้าหน้าที่เข้าไปสำรวจในพื้นที่ก็ไปบอกศาลปู่เจ้า แค่ดอนนะครับว่าหากมีจระเข้อยู่ในพื้นที่จริงก็ขอให้ได้ดำเนินการโครงการนี้ได้แล้วก็มีพบร่องรอยจริงๆครับ
อืมแล้วทีนี้ณตอนนี้อะค่ะท่านหัวหน้าค่ะก็คือชาวบ้านเนี่ยเขาเหมือนเขาไม่เอาด้วยอะกับทางเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าค่ะ
อืม
เขากลัวค่ะจะทำยังไงดีล่ะคะถ้าเป็นแบบเนี้ย
อาจจะเห็นตอนที่ผมไปทำพิธีเตรียมตรงบ้านศาลปู่เจ้าบ้านแค่ดอนนะครับว่า อาจจะมีคนนึกว่าปล่อยตรงนี้ครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยกำลังพยายามอธิบายให้เห็นว่าจุดที่ปล่อยและจุดที่เข้าไปข้างในแล้ววิทยุติดตามตัวที่เราติดตั้งนะครับแล้วก็
อืม
เครื่องไม้เครื่องมือที่เราติดตามศึกษาวิจัยตามต่ออีกเนี่ยเป็นกระบวนการที่จะเกิดการฟื้นฟูประชากรกลับขึ้นมาในพื้นที่
ครับ
แล้วก็เป็นครั้งแรกที่ทำในพื้นที่ประเทศไทยในการปล่อยเพื่อฟื้นฟูประชากรของจระเข้น้ำจืดที่ใกล้จะสูญพันธุ์ครับ
ครับห่างประมาณกี่โลนะฮะ
ค่ะ
แจ้งชาวบ้านครับครับ
ห่าง30โลหรือห่างกี่โลนะท่านฮะห่างจาก
ขึ้นไป
จากชาวบ้าน
ชุมชน
จากชุมชน
จากชุมชนนี่กี่โล
ในเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่านี่เข้าไป 15-20 กิโลชนที่ปล่อยแล้วก็อยู่ห่างจากชายแดนกัมพูชาประมาณ10 กิโลซึ่งปัจจุบันจระเข้ในพื้นที่ก็มีประมาณ3ตัวครับ
มีเหรอคะ
รออยู่แล้วครับ
โอ้มี3 ตัวเราจะไปปล่อยอีก10ตัวใช่ไหมฮะ
อ๋อ
ครับครับได้รับบริจาคจากฟาร์มมาอีก10ตัวเพื่อ
ฟาร์มฟาร์มนี้ฟาร์มที่ไหนฮะ
ฟื้นฟูนะฮะ
เป็นฟาร์มที่ไหนฮะท่านฮะเป็นฟาร์มที่กรุงเทพหรือยังไงฮะ
ฟาร์มจระเข้ ที่กรุงเทพครับที่สามพรานครับ
โอ้ฟาร์มที่สามพราน
อ๋อ ค่ะ
บริจาคมา
หัวหน้าคะเห็นบอกว่าในระบบในการที่จะควบคุมจระเข้อะค่ะเพื่อทำให้มีความมั่นใจในเรื่องของความปลอดภัยทำอะไรนะคะมีระบบติดตามตัวด้วยเหรอคะ
จะรู้ว่าแต่ละตัวแต่ละตัวอยู่ที่ไหนทั้ง10ตัวเลยเหรอครับท่านครับ
ใช่ครับ ครับติดวิทยุติดตามตัวทั้ง10ตัวครับ
โอ้ถ้าเขาคานงอกแงกงอกแงกเข้ามาในชุมชนเราสามารถรู้ได้ทันทีเลยครับ
อ๋อ ผมดูว่าตอนที่ติดตามตัวนี่คือเวลาเจ้าที่เราจะไปศึกษาวิจัยที่จะหาตัวเขาเจอนะครับ
อ๋อเราจะหาตัวเขาเจอ
อ๋อ
ผ่าน
อันนี้เป็นเรื่องของงานวิจัย
อืมเป็นงานวิจัยนะฮะ
ไม่ใช่เรื่องของความปลอดภัย
ครับฟังดูแล้ว
ฟื้นฟูประชากรครับ
อ๋อครับครับวันนี้เขาก็จะเข้ามาพบใช่ไหมครับเพื่อที่จะชี้แจงในเรื่องนี้อีกใช่ไหมครับท่านหัวหน้าครับ
อืม
ครับให้เห็นรายละเอียดเพิ่มเติมแล้วก็อุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือที่เกี่ยวข้องครับก็พยายามจะชี้แจงชุมชนเมื่อวันก่อนก็ชี้แจงกับทางอำเภอก็เข้าใจในรายละเอียดโครงการแล้วก็ผมดูแล้วว่าความกลัวมันเป็นเรื่องที่คนก็กลัวทุกคนครับแต่เวลา ก็อยากให้เห็นรายละเอียดว่าเนี่ยงานการทำไม่ได้ทำ ปั๊บปึ๊บมาเลยนะครับเราทำมาเป็นปีแล้วศึกษารายละเอียดมาแล้วแล้วก็พยายามประชาสัมพันธ์แต่ว่าตอนประชาสัมพันธ์อาจจะเห็นแค่ภาพจระเข้ที่เรามาให้ดูก่อนช่วงที่เอาจระเข้มานี่ใครเห็นจระเข้ก็อาจจะกลัวเพราะด้วยความกลัวที่เรากลัวมันตั้งแต่เกิดเราก็กลัวแล้วครับจระเข้โดยส่วนใหญ่นะครับ
ใช่ใช่ใช่ครับ ใช่ครับ
อืม
แต่ว่า ประเด็นหนึ่งที่ เกี่ยวข้องก็คือว่าเมื่อเราฟื้นฟูประชากรชนิดนี้ที่ใกล้สูญพันธุ์ในประเทศไทยนะครับมันเป็น Crocodylus siamensis ด้วยแต่ประเทศไทยเราแทบจะสูญพันธุ์ในธรรมชาติเลยครับ
โอ้นี่เป็นการอนุรักษ์พันธุ์จระเข้นะครับแต่ถ้าชาวบ้านยังคงแบบไม่ฟังแล้วหัวหน้าจะพูดอะไรเนี่ยฟังไม่รู้เรื่องหรอกรักษาอนุรักษ์ชาวบ้านยังยืนยันท่านจะทำยังไงดีฮะหัวหน้าฮะแก้ปัญหานี้ยังไงดี
อืม เออ เออ ถ้าเกิดชาวบ้านไม่เอาไม่ยอมอะค่ะ
ก็ต้องชี้แจงแล้วก็ให้เห็นรายละเอียดโครงการแล้วก็ให้ดูว่าเนื้อหาเป็นยังไงไปเรื่อยๆครับเพราะว่าผมเจตนาถ้าปล่อยโดยพนักงานเจ้าหน้าที่นี่ก็ปล่อยได้เลยแล้วครับเพราะว่าเขาให้ดำเนินการในพื้นที่อยู่แล้วแต่ว่าด้วยความที่บอกว่าถ้าบ้านแค่ดอนเป็นบ้านแค่ดอนก็อยากให้บ้านเนี้ยเป็นบ้านที่มีความเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ด้วยแล้วก็เป็นหมู่บ้าน
อ๋อ
อืม
ที่ทุกคนมาในอนาคตเป็นหมู่บ้านที่
ครับครับ
รักษาสิ่งแวดล้อมและฟื้นฟูสภาพประชากรใน
โอ้
ธรรมชาติแห่งแรกของประเทศไทยด้วยครับก็เลยเป็นเจตนารมณ์ที่ผมตั้งใจให้ชาวบ้านเขาได้รับปล่อยให้ชาวบ้านเข้ามาดูจระเข้ด้วยนะครับ
ครับ ครับ ครับ
หัวหน้าคะ
ก็เป็นแรงหนึ่งครับครับผม
ค่ะเห็นบอกว่ากำหนดในการที่จะปล่อยเนี่ยเห็นชาวบ้านบอกว่าจะปล่อยวันที่16ใช่ไหมคะ กำหนดการเดิม
ในกำหนดการเดินเป็นวันที่16ครับ
ค่ะแต่ว่าถ้าเกิดว่ายังเจรจากับชาวบ้านไม่ได้ชาวบ้านยังไม่เข้าใจเนี่ยยังยืนยันจะปล่อยวันที่16อยู่ไหมคะ
ก็คงต้องคุยกันต่อก่อนครับให้เข้าใจครับ
หัวหน้าเชื่อมั่นว่าถ้าได้คุยข้อมูลโดยละเอียดแล้วเนี่ยชาวบ้านจะยอมรับถูกไหมฮะ
อืม
มันเป็นสิ่งที่ทำให้เขายอมรับครับถ้าเขาไม่ยอมรับก็ยังต้องอธิบายให้เห็นครับ
อืม
จะคุยจนกว่าจะยอมรับ
ว่าเขา
ค่ะ
อืม
ว่า
ครับ
อืมๆๆ
เป็นความกลัวแล้วมันเวลาเราคุยเรื่องความกลัวกันมันคุยยากแต่จะให้เขาเห็นว่าเราปล่อยตรงไหนจุดไหนลึกขนาดไหนและวิธีการควบคุมการติดตามซึ่งเกี่ยวข้องกับกระบวนการต่างๆเนี่ยมีอะไรบ้างครับ
ครับครับ ครับครับ
อืม
ไปแต่ละคนแต่ละคนเลยครับผมก็ตั้งใจว่าจะอธิบายให้
ค่ะ
อืม
คนที่เขาลงชื่อคัดค้านได้เข้าใจด้วยครับแล้วก็
อืมครับครับ
ค่ะ
ให้ทีมงานเข้าไปประสานงานมาพูดคุยกันครับ
เข้าใจเข้าใจ
ค่ะ10 โมงวันนี้เห็นบอกว่านัดชาวบ้านคุยอีกทีหนึ่งใช่ไหมคะ
เพิ่มเติมอะไรอย่างนี้นะครับผม
ครับชาวบ้านก็จะเดินทางมาคุยกับหัวหน้าวันนี้อีกนะครับ
10โมงเนี่ยเนาะ ค่ะ
ครับ10 โมงครับ10 โมงมาร่วมพูดคุยรายละเอียดแล้วก็ถ้าเห็นมาตรการเราแล้วแล้วยัง ยังข้องใจจะมีมาตรการอะไรเพิ่มเติมก็มาเพิ่มเติมในรายละเอียดนี้ช่วยกันได้ครับ
อืม ค่ะ
ถ้ามองภาพรวมโครงการและคิดว่าโครงการนี้ผมว่า
อืม
เจตนารมณ์ให้เป็นประโยชน์กับชุมชนนะครับ
ครับ
งานด้านการป้องกันปราบปรามการลักลอบโดยเฉพาะเรื่องการทำ
อืม
ลักลอบตัดไม้พยุงรอบ
โอ
เบื่อปลาล่าสัตว์เนี่ยมันน่าจะเป็น
้
แถวนั้นไม้พะยูงเยอะเลย
โอกาสดีที่จะกลับมาฟื้นฟูลำน้ำครับผม
ซากมัน <chuckles>
มีจ คือถ้ามีจระเข้เนี่ยพวกคนที่ตัดไม้พยุงอาจจะกลัวมากขึ้นอย่างนั้นด้วยใช่ไหมฮะหัวหน้าฮะ
ไม่ครับผมว่าคนที่ลักลอบเขาก็ยังลักลอบ ไม่กลัวแน่แต่ไอสิ่งที่เขากลัวคือว่าเจ้าที่หรือชุดติดตามที่เราทำงานแล้วก็อยู่ในลำโดมตลอดเนี่ย
โอ
ที่จะทำให้มีคนตรวจตาลาดตระเวนลำโดมอยู่อย่างสม่ำเสมอครับซึ่งเป็น
้ มากขึ้นมากขึ้น อื ม
ค่ะ
ต้นน้ำสายสำคัญของ
ครับครับ
ชุมชนบ้านเรานะครับ
ครับเอาละครับหัวหน้าปราโมทครับขอขอบพระคุณนะครับ
อืมค่ะค่ะ ขอบคุณนะคะหัวหน้าเดี๋ยวพรุ่งนี้อาจจะมีโอกาสได้ติดตามต่อนะคะ
ได้ครับผมได้
ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
นายปราโมทราตรีครับหัวหน้าเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่ายอดโดมเป็นเรื่องของงานวิจัยผมฟังแล้วผมเข้าใจทั้งสองฝ่ายนะ
อืม
คิดกันคนละมุมไง
ค่ะ
ฝ่ายหนึ่งฝ่ายอนุรักษ์จระเข้จระเข้ที่พันธุ์จะสูญพันธุ์เป็นครั้งแรกในประเทศไทยที่จะทำตรงนี้
ถ้าไม่อนุรักษ์ไว้อา
อันนี้ก็เขาก็มุมนักวิชาการเขาก็จะรู้จักว่าจระเข้มันคงไม่ไปอะไรต่ออะไรแต่ชาวบ้านไม่รู้ด้วยสิ
อืม โอ้บอกว่าจระเข้ใครก็กลัวนะคะ
กลัวอะไร
อายุมากแล้วยังไม่รวย จะวางแผนเพื่อวันข้างหน้าอย่างไรดีหนอ ปรึกษา 081-955-3625 เห็นข่าวอุบัติเหตุแล้วใจหาย ถ้าเราเป็นอะไรไป ครอบครัวจะอยู่ยังไง ปรึกษา 081-955-3625 ป่วยบ่อยอย่างนี้ ชีวิตมีความเสี่ยง กลัวต้องจากไปกระทันหัน ทิ้งภาระให้คนข้างหลัง ปรึกษา 081-955-3625 ซื้อของที่มีประกันก็อุ่นใจ ชีวิตเราล่ะ จะมีอะไรประกันว่าเราและคนในครอบครัวจะอยู่ดีมีสุขตลอดไป ปรึกษา 081-955-3625 พ่อประสงค์จันจำปา สำนักงาน AIA ถนนเลี่ยงเมือง หลังบิ๊กซีอุบล ใกล้ๆสี่แยกดงอู่พึ่ง เย็นนี้ไปกินที่ไหน ศูนย์รวมอาหารถูกใจ ร่มรื่น หลากหลาย ไปยูพาร์ค สุดยอดร้านอาหารเด็ดของเมืองอุบล มารวมอยู่ที่นี่ เช่น แซบซอย 9 บุฟเฟ่พลยางคำ ส้มตำถาด 2499 ชาบูอินดี้ ร้านเนื้อย่างเกาหลี อุ๋งอิง กุ๋งกิ่ง ที่จอดรถสะดวกสบาย บรรยากาศร่มรื่น กินเสร็จมีที่ช้อปปิ้งได้ตามใจ ยูพาร์ค ถนนชยางกูล แยกวนารม เปิดบริการ 5 โมงเย็นถึง 4 ทุ่ม เย็นนี้ไปกินที่ไหน ศูนย์รวมอาหารถูกใจ ร่มรื่น หลากหลาย ไป ยูพาร์ค 091 019 0019
โอ้โห ข้าวกะเพราหมูเนี่ยนะ ถ้าได้กินกับไข่ยางมะตูมอ่ะ อร่อยฟินเฟอร์เลย
รู้ได้ไง
เคล็ดลับความอร่อยค่ะ ไข่ยางมะตูมที่เซเว่นอีเลฟเว่นกับข้าวกะเพราหมู
ไปเซเว่นกัน
ลงตัวเลย ไข่ที่เซเว่นอีเลฟเว่นกินกับอะไรก็อร่อย
สอศักยนต์ศูนย์บริการตกแต่งรถตู้ VIP แห่งแรกของจังหวัดอุบลราชธานี ศูนย์บริการตกแต่งรถตู้ VIP มาตรฐานและใหญ่ที่สุดในจังหวัดอุบลราชธานี มีให้คุณเลือกทั้งชุด VIP และชุดประหยัดด้วยช่างที่มีความเชี่ยวชาญ ประสบการณ์ยาวนานกว่า 20 ปี มีบริการหลังการขายที่จะทำให้คุณวางใจได้ สาขา1ตั้งอยู่ที่ 3 แยกทุ่งศรีเมือง ตรงข้ามศาลแขวง สาขา 2 ก่อนถึง 4 แยกทางไปเรือนจำ สอบถามคุณแอร์ โทร 080 002 5465 หรือ 045 241 219